นะครับผมเข้ามาแล้วเนี่ยฟาร์มก็จะเริ่มทำงานนะครับทุกคนเห็นไหม และนี่คืออุปกรณ์ในการสร้างฟาร์มนะครับก็จะมีจำพวกนี้เลยเอาละครับก่อนอื่นเนี่ยเราหาพื้นที่นะครับผมในที่นี้ผมสร้างไว้ตรงนี้นะ ให้เรานะครับขุดไป2บล็อกก่อนนะครับ2บล็อก ปึ๊บปึ๊บขุดไป2บล็อกนี้นะครับเพื่อที่เราจะได้วาง chain นะครับ2กล่องประมาณนี้นะครับต่อไปเราหันไปมุมนึงนะครับผมเราขุดไป9บล็อก1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ จะได้9ประมาณนี้นะครับให้ทุกคนเนี่ยวาง hopper 1 2 3 4 5 6 7 8 กด shift คลิกขวานะครับผม ตูดมันจะหันไปอย่างนี้นะครับเห็นไหมตูด ประมาณนี้ ต่อไปเนี่ยให้เราเอาบล็อกอะไรก็ได้นะครับในที่นี้เดี๋ยวผมเอาเป็นไม้โอ๊กนะครับเราวางไป1 2 3 4บล็อกนะครับแล้วเว้น1ช่องแล้วก็1 2 3 4นะครับประมาณนี้ ต่อไปเนี่ยมุม แล้วเราเนี่ยก็ทำการวางไปต่ออีก4บล็อกครับ1 2 3 4นะครับสูงขึ้นมาอีก1บล็อกนะครับ ชึบชึบประมาณนี้นะครับ ตึบตึบอุ้ยหมากัด ต่อไปนะครับอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็วางเหมือนกัน1 2 3 4นะครับประมาณนี้เห็นปะนะครับได้ประมาณนี้ใช่ไหมครับทุกคนต่อไปเนี่ยเราก็ทำการ วางอีกนะครับ ตรงกลางนี่เหมือนกัน1 2 3 4นะครับ1 2 3 4นะครับแล้วก็วนกลับมาตรงจุดเริ่มต้นนะครับ1 2 3 4นะครับตรงนี้ก็เหมือนกัน1 2 3 4ครับจะได้เป็นประมาณนี้นะครับเหมือนตัวอะไรเนี่ย เอาละครับต่อไปนะครับตรงนี้เป็นกล่องใช่ไหมครับทุกคนเราลงมาข้างล่างนี้นะครับเรามามุมฝั่งไอ้นี่กล่องนะนี่นะครับตรงฝั่งนี้นะครับ ตรงสุดนี้เราก็ขุดไปเลยนะครับ4บล็อก นะครับขุด4บล็อกเนี่ยแล้วเราวางเป็นเจ้านี่นะครับ hopper 1 2 3 4นะครับ สองฝั่งเลยนะครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ปึ๊บต่อไปอีกฝั่งหนึ่งเราก็สร้างเหมือนกันนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยเอาละครับได้อย่างนี้เนี่ยต่อไปเนี่ยเราก็ตรงมุมนะครับ ที่เราเพิ่งวางเนี่ย hopper ไปนะครับเราก็ทำการวางบล็อกไปได้เลยครับผมปิดไป4บล็อก ในที่นี้ทุกคนจะปิดครบตรงนี้ก็ได้นะแต่ว่าผมไม่ปิดนะครับเพราะมันเปลืองนะครับผมถ้าเกิดว่าผมเล่น survival เนี่ยมันก็จะต้องใช้ต้นไม้เยอะกว่าเดิมนะครับผม ประมาณนี้เลย ต่อไปนะครับผมเราให้เรามาตรงมุมใดมุมหนึ่งนะครับผมในที่นี้ผมจะทดลองในตรงนี้ให้นะครับให้เราเนี่ยทำการวางน้ำนะครับให้ infinity เลยนะครับผมปึ๊บนะครับวางอย่างนี้ก็จะ infinity เรียบร้อยใช่ไหมครับผมให้เราเนี่ยวางกระจกไว้บนนี้นะครับ1 2 3 4นะครับ แล้วก็ สี่สี่อย่างนี้นะครับผมแล้วก็มุมซ้าย1อันมุมขวา1อันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มุมขวานี่อีก2อันนะครับผมแล้วก็ตรงกลางอีก1อันนะครับตรง hopper 1อันหลังจากนั้นเนี่ยเราก็วางตรง hopper หมดเลยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้1อันเอ้ยตรงนี้ผิดขออภัยทุกคน นี่ครับวางอย่างนี้ นะครับผมเราได้อย่างนี้ปุ๊บนะครับเราก็เอาบล็อกอะไรก็ได้ในที่นี้เราวางไว้บนนี้นะครับ1 2ทุบเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นบล็อกดีนะครับ1 2ทุบนะครับ1 2ทุบตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็อีก1อัน นะครับจะได้เป็นประมาณนี้นะครับต่อไปเนี่ยเราก็เอารางรถไฟเนี่ยวางไว้อย่างนี้นะครับ1 2 3 4นะครับ แล้วเราเนี่ยให้เราวางเป็นนี้นะครับ Minecraft บล็อกนะครับเราวางได้อย่างนี้ใช่ไหมครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ผลักเข้าไปปึ๊บ ปึ๊บผลักเข้าไปอย่างนี้นี่นะครับทุกคนให้เราหันหน้าไปอย่างนี้ เราก็ทำอย่างนี้เนี่ย สี่เอา สี่อันเลยนะครับผมนี่ประมาณนี้ ให้เรานะครับวาง hopper เนี่ย ผลักมันไป ชิดๆให้มันหัน ให้มันไปโดนตรง hopper นะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการหลังจากนี้เนี่ยทุกคนยืนอยู่บนบล็อกนะครับแล้วให้เราเนี่ยค่อยๆทุบไปนี่นะครับ ทุบบล็อกกระจกนะครับอย่าลงไปข้างล่างนะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวได้ทุกคนได้ทำการวางใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ชึบ เอาละครับทุกคนเราวางได้อย่างนี้ใช่ไหมครับเวลาผมมา เราพยายามวางทางให้มันเป็นอย่างนี้นะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ ชึบวางไป2บล็อกอย่างนี้ เราวางได้อย่างนี้ใช่ไหมครับทุกคนเราก็ scaffolding นะครับวางไปด้านล่างนี้2อัน ชึบ1อัน2อัน3อัน4อันมันจะให้มันลอยบุ๋งๆอย่างนี้นะครับผมนี่มันจะบุ๋งๆ ชึบบุ๋งๆนะครับถ้าเกิดไม่บุ๋งเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าบางอันมันไม่บุ๋งนะครับในที่นี้บุ๋งชึบบุ๋งบุ๋ง ชึบประมาณนี้นะครับให้มันบุ๋งบุ๋งเอาละครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเรามาดูผลผลิตได้ไหมไม่ได้นะครับเพราะว่ายังไม่เสร็จไงล่ะทุกคนนะครับเราก็ทำอย่างนี้เนี่ยให้ครบ4อันเลยนะครับผม เรามาสร้างกันเลยนะครับผม เอาละครับก็ถ้าอยากได้ฟาร์มนะครับเนี่ยก็อย่าลืมนึกถึงพวกเรา WangZiJao นะครับผมโอ้โห ในที่สุดผมก็สร้างเสร็จครับทุกคนนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเอาละครับเรามาดูผลผลิตนะครับก็คือจะยังไม่มีนะครับผม ทำไมถึงยังไม่มีนะครับเพราะว่า มันต้องมีเรียกว่าอะไรต้องมีอีกนิดนึงนะครับผม เอาละครับต่อไปเนี่ยเราก็จะทำการออกเกมนะครับผมออกเกม ปึ๊บใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็เข้าไปใหม่ นะครับผมเข้ามาแล้วเนี่ยฟาร์มก็จะเริ่มทำงานนะครับ ทุกคนเห็นไหม นี่นะครับออกเข้าใหม่ แล้วก็ในที่นี้เนี่ยก็คือ ผมจะบอกเพิ่มเติมนะครับคือถ้าเกิดว่าเล่นกันหลายคนนะครับ หลายคนแบบหลาย ในเซิร์ฟเนี่ยมีหลายคนนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยห่างจากที่นี่ ต้องให้ทุกคนนะฮะ ต้องให้ทุกคนเนี่ยห่างจากฟาร์มเนี่ยอย่าเกิน256บล็อกนะครับผม250บล็อกนี่แหละประมาณ250บล็อกนะครับเอาละครับก็เป็นไงกันบ้างครับกับฟาร์มนะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดถูกใจไม่ใช่ เอาละครับก็เป็นไงกับฟาร์มนะครับใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้นะฮะแต่ถ้าเกิดไม่ค่อยตอบเนี่ยก็สามารถไปคอมเมนต์ได้ที่ Facebook นะครับจุดที่ทุกคนอยากได้ฟาร์มนะครับเนี่ยเพียงแค่เข้ามาที่ลิงก์ใต้ description เนี่ยแล้วกดถูกใจแล้วก็จะเห็นโพสต์ตรงนี้นะครับแล้วเราก็กดถูกใจนะครับแล้วก็คอมเมนต์ได้เลยว่าเราอยากได้ฟาร์มอะไรให้นึกถึงเรา WangZiJao นะครับผมเพียงเท่านี้ก็จะโพสต์เรียบร้อยนะครับผมก็จะมาดู ทุกคนเห็นคลิปเมื่อกี้ใช่ไหมครับผมก็คือคลิปชวนไปทุกคนเนี่ยถ้าอยากได้ฟาร์มอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่นั่นนะครับผมแล้วก็ไม่มีอะไรกันแล้วครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม